อ่ะสวัสดีนะครับ พบเจอกับผมนะครับ เซียนตัวใหญ่นะฮะ ช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์
เนี่ยแม่คนที่ให้ตัวแหละ
นะครับ ไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง วันนี้ก็ได้พามาไม่เยอะนะครับ ได้มา พอได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะแยะมากมาย นะฮะ ก็ได้เลี่ยมเงินมาหลายชิ้นอยู่ องค์นี้พระคง นะครับ พระคง เลี่ยมเงินนะครับ พระคงเลี่ยมเงิน องค์นี้ก็หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา นะฮะ พิมพ์ขี้ตา องค์นี้พิมพ์ขี้ตา นะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตาเลี่ยมเงิน
ต้องกิน
นะครับ องค์นี้นี่ ตลับพุก องค์นี้เป็นตลับพุก พระท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปากน้ำฮะ ปากน้ำ นะครับ ปากน้ำ พระปากน้ำ พระผงของขวัญ นะครับ นี่เหรียญเจ้าสัวฮะ จะได้ห่วงหัก นะครับ แต่ไม่เป็นไร นะครับ เหรียญเจ้าสัว วัดกลางบางแก้วนะครับ ส่วนนี้นี่ก็เป็นตลับ นี่เป็นตลับเงิน นะครับ นี่เป็นตลับเงิน อ่า รูปเหมือนใบโพนะครับ หลวงพ่อพรหม นะครับ รูปเหมือนใบโพหลวงพ่อพรหม สวยดี นะครับ ไหนวันนี้ได้เงินมาก็เดี๋ยว โอ้ สมเด็จ สวยนะ สมเด็จก็สวยดี ไหนเรามาขัดเงินกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ นะฮะ ขัดเงินกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะครับ ไม่นานหรอกแป๊บเดียว อ่ะ ขัดเหรียญเจ้าสัวก่อนแล้วกัน นะครับ จะได้ห่วงหัก นะฮะ ห่วงหักก็เลย ไม่มีห่วงก็ถ้าจะ ยังไงก็เอาไปเลี่ยมพลาสติกเอา นะครับ เลี่ยมพลาสติกครับเลยคลาสสิกดี นะครับ เหรียญเจ้าสัวฟังชื่อก็ สุดยอดแล้วนะครับ
มันห่วงอยู่นะ
นะครับ บ่งบอกถึงความร่ำรวยนะเจ้าสัว เหตุผลที่เขาเรียกเหรียญเจ้าสัวเนื่องจากว่าสมัยที่หลวงปู่บุญท่านสร้างนะครับ ใครๆที่ห้อยรู้สึกจะ เอ่อ จะได้แต่ เป็นเศรษฐีนะครับ ก็เลยเรียกเหรียญเจ้าสัวกันนะครับ ผมก็อ่านตามตำรามางั้นน่ะนะ ผมขัดให้ขาวก่อน นะครับห่วงไม่มีองค์นี้ห่วงไม่มีห่วงหัก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ เล่นตามสภาพนะครับแล้วก็เล่นตามสภาพ
ไอ้การมีความสัมพันธ์อะไรเป็น
เดี๋ยวนะฮะ เงาละ
แตกต่างหัว
เงาละเงาละ ขัดให้เงานะครับ ขัดให้เงาเวลา
สวย
เอ่อ
ไปมาแล้ว
หลายๆท่านเห็นก็จะได้ดูสวยงามนะครับ ถ้าดำๆจะดูไม่สวย ขัดเงาเงานะครับขัดเงาเงาเงินนี่ต้องขัดให้เงา เพราะเงินนี่เป็นโลหะที่ดำง่ายนะครับโลหะธรรมชาติบริสุทธิ์ ยางลบนี่แหละฮะอย่างดี ง่ายสุดเลย โอเคข้างหลังนะ
ตัวที่เก่งไป
ถามว่าทำไมผมไม่แกะออกนะครับผมเสียดายนะครับเสียดายเขาเลี่ยมเงินมา
แยกมาเยอะ
ถ้าแกะออกก็แกะเงินทิ้งเฉยๆนะครับเอาไปอย่างนี้แหละฮะดูคลาสสิกดี
พอปัญญาที่
นะครับ
พอปัญญาที่ทำไป
ขัดแล้วก็ขาว นะครับใสเริ่มใสละ ขัดข้างในหน่อย เริ่มขาวแล้ว แล้วยางลบขัดก็ดีนะครับ ดีตรงที่ว่า ไม่ต้องกลัวน้ำโดนนะครับ ไม่ต้องกลัว
บัว
ยาสีฟันเข้าอะไรประมาณนี้
ทำไมใช่ไหม
ถ้าผมล้างผมก็ชอบใช้ยาสีฟันล้างนะครับ มัน
ทำ
ไม่อันตรายด้วย
รู้สึกอากาศ
แต่ก่อนก็ใช้พวกน้ำยาล้างน้ำยาขัดนี่แหละครับ แต่ช่วงหลังมาผม ว่ายาสีฟันก็ดีนะครับ เราปลอดภัยด้วย
เป็นไง เป็นไง
ถ้าอยากล้างใช้ยาสีฟันนะฮะ ขัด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 เอา
ที่ ว่าตัว บัวเฮ้ย
เงาฮะ เงาใส
แม่ แม่ ยังไงเยอะ
อืม
โอ้โอ้โอ้ มามามา
ใส นะครับ จากเมื่อกี้ดำๆเนาะใสเลย
เร็วดิ แต่ใช่ไหมใช่ไหม ของที่ไปลงคอร์สออก ของที่ไปลงคอร์สออกมามาใช่ไหม แล้วตอนนั้นอ่ะ ของที่ดังอีกสามสิบปีกว่า แต่ของที่แพ้รีวายเนี่ยมันดังอีกสามเดือน
อืมโอเค นี่ชิ้นต่อไป นะครับชิ้นนี้โอเคแล้ว
ก็บอก
อันนี้เป็นตลับ นะครับ นี่เป็นตลับ ตลับเงิน
ไม่ใช่ก็เหมือนอีก
อันนี้เป็นตลับเงิน อ่ะ
อือ ตัวเดียว
สูนิดเดียวครับขาวเลย
สามห้าเดือน ไม่ให้ไหนไม่อยู่ ความสนุก คือตอนนั้นต้องปาทีละตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ย หัวสตาร์หัวคอนโทรลตัวเนี้ย แข็งอ่ะตัวนึงแข็งอ่ะอีกตัวนึงอาจจะ
วันนี้หาผ้าไม่ได้นะครับ
ใส่
วันนี้ซื้อผ้าแพงก็เลยโอ้ย ยังไม่รู้จะเป็นยังไงผม
นี่ นี่มันมาไม่จริง นี่ช่วยทำยังไงเนี่ย
อันนี้ขุมทรัพย์ผมก็หายากขึ้นทุกวัน
เป็นปกติเลย
<laughs> อันนี้แหละครับคือเสน่ห์เสน่ห์ตรงนี้นะฮะเสน่ห์ตรงการหายากนี่แหละ
เสียง ตู้ ว่าตู้เนี่ยช่วยไปยังไง เด็ก
ข้างหน้า
มีไม่มีกี่บาทไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สี่หก
อืม ข้างหลังนะ
แล้วที่ที่ออนมันมา เรียนมันยังเก้าเหรียญ เรียกหกสิบ เรียกหกสิบ ไม่ไม่บัฟด้วย
อืม ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ใสดีอยู่
มีแบบ มันไม่
อืม
เดี๋ยวไม่ตึง ไม่รู้อะไรขึ้น
โอเคนะฮะ ก็ใสดีอยู่
ไม่รู้อะไรตึงอยู่อ่ะ
สองชิ้น เดี๋ยวเข้ามาปัดนะ อันนี้พระคง นะครับ พระคงลำพูน
ไม่มีอะไรที่พระเจ้าได้ อะไร
พระคงลำพูน นะครับ
ไม่มี วัน
อืม โอเค นะฮะ โอ้ อยากเสียยังแล้วผมปิว
เอาระยะไม่ ถึงห้าฟุตอ่ะงงเหรอ เจ็บร้อยหนึ่งอ่ะ
อืม ใส่ใช้ได้นะครับ อ่ะ องค์สุดท้ายละ
มีอีกเยอะเยอะเอาไปเลย
พระหลวงพ่อเงินนี่ก็ ชื่อท่านก็เงินอยู่แล้วนะฮะ นะครับ แล้วก็ยังสายเหนียวเลยนะหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับสายเหนียว นะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลด้วยนะฮะเงิน นะครับ โชคลาภเงินทอง แล้วก็ยังอยู่ยงคงกระพันด้วยนะฮะ นะครับสายเหนียวดีกว่าอย่าเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันสายเหนียวดีกว่า
อืมแตกเลย
นะครับ เราจะเห็นในทีวีบ่อยเลย ถ้าหลวงพ่อเงินโดน ยิงไม่เข้าบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ก็เป็นความเชื่อนะก็เป็นความเชื่อนะครับ
เก้า ไม่
แต่ผมก็ เล่นพระก็เพราะความเชื่อความชอบนะครับ
เอาด้วย
เชื่อในพุทธคุณ
ไม่เป็นไร ไม่น่าเลย
โอ้สวย
ไม่เป็นไร ก็เลยบอก
ยางลบขัด
ไม่เป็นไรไม่รู้แล้ว
อ่ะประมาณนี้ครับ มานี้แหละ อ่ะเดี๋ยวมาปัดกัน
เอ๊ะดู
แปรงแปรง
คนที่เองไม่อยู่ ไม่ เองไม่อยู่ ไม่รู้ตอนนี้คือ ก็ ตัวเอง มันไม่ได้อยู่
อะไร เหรียญเจ้าสัวนี่ก็ดีดีนะครับ สวยดี เสียดายหูหักนะครับ หูเงินก็เอาไปเลี่ยมยัดเลย เลี่ยมพลาสติกยัดเลย นี่เป็นตลับพุก สมเด็จ เฮ้ยพิมพ์สวยนะครับ ผมชอบเล่นพิมพ์ ชอบเล่นเนื้อ พิมพ์สวยดี นี่พวงของขวัญวัดปากน้ำฮะ อ่ะ วันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างไรแล้วนะฮะ คลิปหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้อะไรมานะครับ ช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ